กล่าวนั่นแหละวัดดอยธรรมเจดีย์วันที่สิบห้า พฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบนวัดดอยธรรมเจดีย์เวลาห้าทุ่มเป็นพอดี กิเลสที่ตัวปิด บังจิตใจไว้ให้มืดบอดมาได้แตกกระจายออกจากใจในวันนั้นจิตใจได้ สว่างจ้าขึ้นมาจนผิดคาดผิดหมายอัศจรรย์ตัวเอง อ๋อเรารู้ได้ยังไงเห็นได้ยังไงคิดดูสิเราไม่เคยคิด ยังกลับมาอัศจรรย์ตัวเองอ๋อเกิดมารู้ได้ยังไงเห็นได้ยังไงเรา อัศจรรย์น้ำตาร่วงเลย คืนวันนั้นไม่ได้นอน ทั้งคืนเลยเพราะอัศจรรย์ธรรมแดนพ้นทุกข์กระจ่างแจ้งครอบโลกธาตุประจักษ์อยู่ในหัวใจซึ่งไม่เคยคาดเคยหมายว่าจะรู้จะเห็นได้ปรากฏขึ้นอย่างเต็มหัวใจแล้วในคืนวันนั้น จนตลอดรุ่งไม่ไม่ยอมนอนเลย มีแต่ความอัศจรรย์ชมความอัศจรรย์ตื่นเต้น หลังจากนั้นก็อัศจรรย์พระพุทธเจ้าว่าอุบัติขึ้นมาได้อย่างไรออกขึ้นมาจากความหนาแน่นของกิเลสที่มันปิดบังหุ้มห่อไว้ขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ รับการศึกษาอบรมจากใครเลยอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาได้ แล้วขึ้นมาได้อย่างไรไอ้เรานี่ท่านสอนแทบเป็นแทบตาย ก็ตะเกียกตะกายมาถึงขนาดนี้ยังมีผู้สอนเราท่านไม่มีผู้สอนเราท่านอุบัติขึ้นมาได้อย่างไร ทั้งๆที่ก็ทราบว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องเป็นสยัมภู คือรู้เองเห็นเองขวนขวายเองไม่ต้องมีใครมาสั่งสอนอบรมต้องรู้ขึ้นเองอย่างนี้ด้วยกันทุกๆพระองค์ก็ตาม แต่มันก็อัศจรรย์ที่ว่าโผล่ขึ้นมาได้อย่างไรขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อเทียบกับเราที่ ได้รับการอบรมแนะนำสั่งสอนจากครูจากอาจารย์จากธรรมของท่านเรื่อยมามันยังหาทางออกไม่ได้ จะเป็นจะตายกับกิเลสไม่รู้กี่ครั้งกี่หนถึงขนาดน้ำตาร่วง อยู่ในภูเขาสู้มันไม่ได้ เราก็ได้เห็นประจักษ์ในหัวใจของเราทีนี้เวลาปรากฏขึ้นมาด้วยความอัศจรรย์ที่หัวใจนี้ก็เป็นเหมือนกันอีก ไม่ ไม่เคยคาดเคยหมายได้ปรากฏขึ้นมา อัศจรรย์ตัวเองก็อัศจรรย์เหมือนกัน เพราะไม่เคยคาดเคยคิดสว่างจ้ามาโถความรู้ประเภทนี้ใครจะรู้ได้เห็นได้การแนะนำสั่งสอนใครเขาก็จะหาว่าบ้าไปหมด เพราะความรู้ประเภทนี้ไม่มีใครสามารถจะครองได้รู้ได้เห็นได้เลย เหมือนประหนึ่งว่าเป็นความรู้ความเห็นความเป็นที่สุดวิสัยของโลกจะรู้ได้เห็นได้ เกิดความท้อใจ จะสอนใครบอกใครก็เขาก็จะหาว่าบ้าไปหมดแล้วอยู่คนเดียวกินคนเดียวพอถึงวันตายแล้วเท่านั้น ก็น่าจะพอกับความเป็นอยู่ของเราแล้ว จะวิ่งเต้นขวนขวายสอนผู้ใดเขาจะหาว่าบ้าไปหมดเพราะมันหนาแน่นขนาดนั้นกิเลสปิดบัง หัวใจสัตว์โลก ขั้นพิจารณาไปพิจารณามาย้อนหน้าย้อนหลัง ก็ทำให้เกิด ความสะดุดขึ้นมาว่าก็เมื่อว่าสุดวิสัยของโลกของสารจะรู้ได้เห็นได้แล้วเราเป็นเทวบุตรเทวดามาจากไหนเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เหมือนกันกับโลกทั่วๆไป ทำไมเราจึงรู้ได้เห็นได้อย่างนี้รู้ได้เพราะเหตุใด ก็เมื่อว่าเพราะเหตุใดมันก็วิ่งถึง แนวทางดำเนินมา คือสวากขาตธรรมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วดำเนินมาจากนั้นจากนั้นเป็นลำดับลำดา มา เดินมาก้าวมาด้วยการอบรมภาวนาเริ่มต้นตั้งแต่สมาธิหรือศีลก็รักษาด้วยดีมาโดยลำดับ แล้วสมาธิก็อบรมไปลำดับเขาค่อยเห็นขึ้นมาเห็นมาถึงขั้นปัญญาจนกระทั่งถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นนี่คือทางเดินเข้ามาสู่ธรรม ประเภทเลิศเลอนี้ออกก็เมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมเขาจะไม่รู้เมื่อมีทางเดินเข้ามาได้ถึงจะไม่มากก็รู้ได้ ก็พอลงใจอ๋อพอมีทางมาได้ ถึงจะไม่ได้มากก็ตาม ก็มีได้มีได้ไม่ได้มากได้น้อยก็เอา เพราะมีทางเดินเข้ามาธรรมท่านประประกาศสอนไว้เป็นทางเดินเข้ามาเพื่อมรรคผลนิพพานและธรรมชาติที่เลิศเลอนี้ ผู้ปฏิบัติตาม จะต้องรู้ต้องเห็นไม่มากก็น้อยนี่ก็จึงลงใจจากนั้นมาจึงได้อบรมแนะนำสั่งสอนเพื่อนฝูงเรื่อยมาจนกระทั่งประชาชน ทั่วโลกทั่วไปอย่างทุกวันนี้ นี่แหละเรื่องปลงใจที่จะสอนถึงขนาดนั้นแหละธรรมประเภทนี้เป็นยังไงฟังสิ ถึงขนาดท้อใจไม่ยอมพูดให้ใครฟังเพราะมันเลยทุกสิ่งทุกอย่างไปเสียคำว่าอัศจรรย์ก็เลยอัศจรรย์เลิศก็เลยเลิศไปเสีย ไม่มีใครจะรู้ได้เห็นได้สอนใครเขาก็จะว่าหาว่าบ้าไปหมดอยู่เสียลำพังพอถึงวันแล้วตายไปเสียเท่านั้นดีกว่าที่จะไปกังวลสอนใครให้เขาหาว่าบ้าทั้งบ้านทั้งเมือง เนี่ยถึงขนาดนั้นไปยังไงทำอัศจรรย์ไหมพิจารณาสินี่แหละธรรมของศาสนาพุทธเราเป็นอย่างนี้เมื่อปฏิบัติแล้วก็จ่างขึ้นที่ใจนี้เป็นปัจจุบันพระพุทธเจ้านิพพานกี่ปีกี่เดือนไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะสอนไว้แล้วโดยถูกต้องตามหลักความจริงหลักความจริงไม่ไม่มีการสถานที่เวลาเวลา ขอให้ดำเนินไปตามนั้น มันก็รู้เห็นเป็นลำดับลำดาไปพอกระจ่างขึ้นมาภายในหัวใจเต็มดวงแล้วประหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้านี้เลย เพราะอะไร จึงได้นำออกมาพูดโดยเราที่ไม่เคยคาดเคยหมายว่า พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เราเคยระลึก ติดจิตติดใจมาตั้งแต่เราเริ่มรู้เดียงสาภาวะถือพุทธศาสนามา ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามรัตนานี้ เข้าสู่ภายในใจเสมอ แต่เมื่อเวลามันได้เป็นเข้ามาภายในจิตใจแล้วความคาดความหมายเหล่านี้ความคิดอย่างฝังใจเหล่านี้หายหน้าไปหมดเลย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรนี่เวลาปรากฏ ธรรมประเภทนี้เป็นธรรมแท่งเดียวกันเลย เป็นธรรมธาตุเทียบกับน้ำมหาสมุทรทะเลหลวง ซึ่งเป็นที่ไหลรวมลงแห่งแม่น้ำสายต่างๆสายใดก็ตาม เมื่อไหลลงสู่มหาสมุทรทะเลหลวงแล้วเป็นแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงอันเดียวกันเราจะแยกว่าเป็นแม่น้ำสายนั้นสายนี้ไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน ท่านผู้บำเพ็ญ คุณงามความดีสร้างบารมีมาเป็นลำดับลำดาแต่ละลายละลาย เท่ากับน้ำสายต่างๆไหลเข้าสู่มหาวิมุตติมหานิพพานที่เรียกว่าเป็นทะเลหลวงนั่นเอง ทีนี้พอสร้างบารมีแก่กล้าสามารถก็ไหลใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปพอถึงจุดนั้นแล้ว ถึงมหาสมุทรทะเลหลวงนั่นน่ะ ได้แก่มหาวิมุตติมหานิพพานแล้วเป็นอันเดียวกัน ไม่มีคำว่าแยกนี้เป็นพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระธรรมนี้เป็นพระสงฆ์ เป็นมหาวิมุตติเป็นมหานิพพานอันเดียวกันจึงได้สะดุดใจขึ้นมาในขณะที่ประจักษ์ใจได้ไม่คาดฝันนั้นในขณะนั้นเลยว่า แต่ก่อนเราเคยระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามรัตนานี้เอาเป็น คนละประเภทประเภท แล้วบัดนี้ที่ประจักษ์อยู่ในหัวใจนี้ มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรนี่ประจักษ์อย่างนี้ นี่เรียกว่ามหาวิมุตติมหานิพพาน เป็นที่รวมแห่งจิตที่บริสุทธิ์ทั้งหลายเข้าสู่จุดเดียวกัน เป็นมหาวิมุตติเป็นมหานิพพานหรือเป็นธรรมธาตุ เป็นธรรมธาตุอย่างนี้ก็ไม่ผิด นี่แหละแล้วธรรมที่กล่าวนี้เป็นยังไง มหาสมุทรทะเลหลวงเมื่อน้ำทั้งหลายไหลลงไปสู่มหาสมุทรทะเลหลวงแล้วมหาสมุทรทะเลหลวงศูนย์ไหมดูสิศูนย์ไหม เราเห็นไหมแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงที่ประกาศกังวานอยู่ทั่วโลกดินแดนได้เห็นกันทั่วหน้า ศูนย์ไหม อันนี้จิตที่บริสุทธิ์ไหลเข้าสู่จุดเดียวกันเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานก็ฉันนั้นเหมือนกันศูนย์ได้ยังไง ศูนย์จะเรียกว่ามหาวิมุตติมหานิพพานได้หรือมันก็เหมือนแม่น้ำมหาสมุทรอันเป็นที่ไหลรวมแห่งแม่น้ำทั้งหลายนั่นแหละ นี่มหาวิมุตติมหานิพพานเป็นที่รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตที่บริสุทธิ์แล้วด้วยกันนั่นแหละ นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าเลิศอย่างนี้